ทีนี้เราก็จะมาทำในส่วนของ Category นะครับ ซึ่งเราจะแบ่งลักษณะเป็นการทำงาน loop ทุก 7 วันนะครับ หรือใครจะไปแบ่ง Category ตามหมวดงานก็ทำได้นะครับ ทีนี้ตรงนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปเอามาจาก New Table นะครับแต่บังเอิญผมมันมีอยู่แล้ว ผมก็จะเลือก Category DB นะครับ Category DB นะครับ ก็ตรงนี้ให้เราเลือก View Column ก่อนนะครับ Table แล้วก็เลือก View Column นะครับ ตรงนี้ อันนี้มันคือ Daily ขอปิดไปก่อน พับ เลือก Category ขึ้นมานะครับ Category นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่เรื่องนะครับ ที่เราต้องปรับ Category Job ตรงนี้ก็เป็น Text Date ก็เป็น Start Date นะครับ Start Date ตรงนี้ต้องเป็น Start Date ต้องเป็น Date อยู่นี่นะครับ ต่อมานะครับ Finish Date ก็ต้องเป็น Date เหมือนกัน Date อยู่ไหนเอ่ย โอเค Category Duration นะครับ ตรงนี้ต้องเป็น Number นะครับ เป็น Number Number ก็เป็นจำนวนวันนะครับ Phone number percent โอเคนะครับ ตรงนี้ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่ว่าตรง finish date นะครับ ตรง finish date เนี่ย เราให้จาก start บวก duration นะครับ มันก็จะขึ้น finish date ให้เราอัตโนมัติ สมมุติว่าเรากำหนดวันเริ่มนะครับ แล้วเราบอกว่าเราจะทำสัก 5 วัน เราก็กำหนดวันเริ่ม แล้วก็กำหนดวันที่จะเสร็จนะครับ กำหนดจำนวนวันที่จะทำงาน มันก็จะคำนวณวันที่จะเสร็จให้เราอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวขอพับตรงนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ duration ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตรง initial ตรงนี้ก็ไม่ต้องมีนะครับ delete ทิ้งไป save ครับ ถ้ามีข้อมูลก็ลบไปนะให้เป็น0ตรง category duration นะครับ เป็น number นะครับส่วนของ start date ตรงนี้นะครับ เราจะใส่เป็น today ก็ได้นะครับ ก็คือกำหนดวันเริ่มเป็นวันทำงานนี้ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับวันเริ่มนะครับ เดี๋ยวเราไปพิมพ์เอาเองแล้วกัน วันเริ่มเริ่มวันไหนนะครับ category job มีอยู่อันหนึ่งที่เราต้องใส่สูตรให้มันก็คือ finish date ตรงนี้นะครับ finish date ให้เราเลือกในส่วนของ formula ครับ Formula ตรงนี้นะครับ เราจะกำหนดมานะครับให้เป็น ใส่เป็น สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก่อน ให้ตัว category start นะครับ ในนี้นะครับ ก็คือเลือกคอลัมน์ เลือก category start นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ต้องกดจำไว้ก่อน นี่เป็น text นะครับ ตอนนี้มันเป็น text อยู่ ผมกด cancel ไปก่อนนะครับ แล้วก็กด save มันทีหนึ่ง เนื่องจากมันยังจำข้อมูลเดิมอยู่ category finish ครับ ตรง formula เนาะ ใส่เครื่องหมาย ตัว วงเล็บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนนี้ให้เราเลือกคอลัมน์ครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ finish start นะครับ ตรงนี้เป็นเดทแล้วไหมครับ เลือก insert เข้ามานะครับ แล้วก็ให้ใส่บวกนะครับ ต้องบวกด้วย category duration ตรงนี้นะครับ insert เข้ามา โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา ลบ1เครื่องหมายปีกกานี้เอาออกนะครับ แล้วก็ตัวหน้านี้ก็ออกด้วย โอเคนะครับ ก็เป็น category start บวกกับ category duration แล้วก็ลบ1วันนะครับ ลบ1วันกด save ครับ แล้วก็กด save อีกทีหนึ่ง เอาตรงนี้ออกมานะครับ ออกมา โอเคนะครับ ตรงนี้ยังไม่ขึ้นนะ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราพับไปก่อน ไปที่ UX มันจะ ไม่มีนะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกตรงนี้ครับ เลือก ตั้งชื่อเป็น ตรงนี้ให้ลิงก์ข้อมูลกับ Category DB นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อตามมันเลยนะครับ cat cat โอเคนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับ อันนี้พิมพ์คำว่า category ผิดนะครับ เราให้เป็น table นะครับ ให้เป็น left เป็น left เป็น left mode ครับ left mode อยู่ซ้ายสุดนะครับ ส่วน display นะครับ display ให้เราเลือก เป็นบาร์นี่แหละ เป็นบาร์โค้ดนะครับ เป็นบาร์โค้ด ตรงนี้ก็เป็น ผมมอนิเตอร์งานเป็นสัปดาห์แล้วกันนะ ผมใช้คำว่าสัปดาห์ตรงๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครใช้เป็นหมวดงานตรงนี้ก็ตั้งชื่อว่าเป็นหมวด นะครับ อย่างเงี้ย แต่ผมตั้งชื่อเป็นสัปดาห์แล้วกัน สัปดาห์ที่สัปดาห์อะไรเงี้ยครับใส่คำว่าที่ไปแล้วกันนะครับ โอเค จะได้ง่ายหน่อย กด save ครับ อ่ะทีนี้ลองใส่ตรงนี้ดูครับ ตรงเครื่องหมายบวกนะครับ มันก็จะมีคำว่า category job นะครับ category start finish นะครับ เห็นไหมครับ เราป้อนอยู่แค่ 2 ตัวก็คือ category start กับ จำนวนวันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราใส่ 7 อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ตั้งค่าให้มันเป็น 7 นะ เพราะว่าอาจจะมีเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่ 7 นะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาแก้ตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ต้องกลับมาที่ Data นะครับ แล้วก็ Category นะครับ View Column ในส่วนของ ตรง Display นะครับ Display ตรงนี้เป็น Category Job ตรงนี้นะครับ เราก็ให้เป็นคำว่า สัปดาห์ที่ แต่ถ้าเกิดใครจะ Monitor งานเป็นหมวดงานก็ต้องใช้คำว่า หมวดงานนะครับ หมวดงานอะไรเงี้ย กด Save แล้วก็ต่อมาก็คือเริ่มนะครับ เริ่มนะครับ วันเริ่มนะครับ แล้วก็ เสร็จ วันเสร็จนะครับ วันเสร็จ เสร็จเมื่อไหร่ ต่อมาก็คือจำนวนวัน กด save โอเคนะครับ แล้วก็กด save อีกทีหนึ่ง เอานี้กลับมานะครับ เราจะเห็นตรงนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาลองเขียนงานดูเป็น งานในช่วงสัปดาห์ที่1นะครับ แล้วก็เรากำหนดให้เริ่มงาน วันนี้ ใช้เวลา 7 วันนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะบวกวันที่ให้เรานะครับ ลองนับดูครับ 25 26 27 28 29 30 31 ก็จะเป็น 7 วันตรงพอดีนะครับ แล้วก็กด save เรามาดูสัปดาห์ที่หน้าแรกก็จะเป็นสัปดาห์ที่1นะครับ สัปดาห์ที่ 1 เริ่ม เสร็จ จำนวนวันนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราโอเคอย่างนี้ก็จบนะครับ ทีนี้เดี๋ยว ในกรณีที่ อันนี้มันมีสัปดาห์เดียวนะครับ สัปดาห์ที่สัปดาห์ 1 2 3 อย่างเงี้ย ก็จะมีประมาณนี้หน้านี้นะครับ พับหน้านี้ไปก่อน แล้วก็ไปเซตที่ Category DB ตรงนี้นะครับ Table Sort sort นะครับ sort ตรงนี้เราก็จะ sort โดยใช้ตัว category job นะครับ แล้วก็เป็น descending ก็คือสมมุติว่าถ้ามีสัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 2 ก็จะอยู่บนสุด สัปดาห์ที่ 1 ก็จะอยู่ล่างครับ ส่วน display name เมื่อกี้ตั้งไปแล้วนะครับ ตั้งไปแล้ว ส่วน column order นะครับ เราถ้าเกิดเราพอใจนี้เราก็ไม่ต้อง set column order นะครับ โอเค ตรงนี้ก็กด save อีกทีหนึ่งขอพับจอนี้ไปก่อนนะครับ ที่เราจะเห็นว่าตรงนี้มันสามารถใส่ได้ 5 ไอคอนนะครับ 5 ไอคอน ตอนนี้เราจะทำอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น job นะครับ เป็นงานที่เราจะต้องวางแผนในสัปดาห์ที่1เนี่ย สัปดาห์ที่ 1 เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องเป็นงานที่เราจะอ้างถึงว่างานมีกี่งานนะครับ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยตรงนี้มันไม่พอให้ใส่นะครับ มันไม่พอให้ใส่ละ เราจำเป็นต้องย้ายพนักงานเนี่ยไปไว้ในส่วนของเมนูนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกพนักงานตรงนี้นะครับ พนักงานก็คือ employee ตัวนี้นะครับ เราเลือกจาก center นะครับ เลือกจาก center ตรงนี้ ดูก่อนนะครับ employee นะครับ ไปไว้ที่เมนูนะครับ ตรงนี้พนักงานก็จะโดนย้ายมาที่เมนูนะครับ โอเคนะครับกดรายงานตรงนี้ก็จะเหลือแค่ 4 ตัว เดี๋ยวเราใส่อีกตัวนึงเป็นตัวที่ 5 นะครับ กด save ครับ ดูที่สัปดาห์นะขอพับตรงนี้ไปก่อนนะครับ พับไป ดูที่สัปดาห์ครับ สัปดาห์เนี่ย ปัจจุบันถ้าเกิดเราเลือกเข้าไปตรงนี้จะขึ้นมา detail นะครับ detail เราก็แก้คำว่า detail ตรงนี้นะครับ ให้มาตรงนี้ข้างล่าง ตรงวิวข้างล่างครับ เลือก เสร็จแล้วมาที่ display ครับ ตรงนี้ก็เป็นสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ที่นะครับ แล้วก็กด save ครับ คลิกข้างนอกทีหนึ่งแล้วก็กด save โอเค ตรงนี้เป็นสัปดาห์ที่ ทีนี้ในสัปดาห์ที่1เนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องสร้างไอคอนของงานขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้ขอพับไปก่อนนะครับ พับให้หมดนะครับ เวลาใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้ไม่งงนะครับ โอเค อันนี้ก็พับไปนะครับ พับไปให้หมด โอเคนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนอันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็มาจัดหน้ามันอีกรอบหนึ่ง